COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านในวันนี้ให้เราได้มาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับในสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับอยากให้เราได้ร่วมกันอ่านพระคัมภีร์ในบทนี้ด้วยกันนะครับ พระยาเวห์ทรงใช้นาธานไปหาดาวิด นาธานก็ไปเข้าเฝ้าและทูลพระองค์ว่า ในเมืองหนึ่งมีชายสองคนคนหนึ่งมั่งมีอีกคนหนึ่งยากจน คนมั่งมีนั้นมีแพะแกะและโคมากมายแต่คนจนนั้นไม่มีอะไรเลยเว้นแต่แกะตัวเมียตัวเล็กๆ ตัวเดียวที่เขาซื้อมา ซึ่งเขาเลี้ยงไว้ มันเติบโตมากับเขาและบรรดาบุตรของเขา มันกินอาหารที่เขากินและดื่มจากถ้วยเดียวกันกับเขา นอนในอกของเขาและเป็นเหมือนบุตรสาวของเขา ฝ่ายคนมั่งมีคนนั้นมีแขกคนหนึ่งเดินทางมา เขาเสียดายที่จะเอาแพะแกะและโคของเขามาทำอาหารเลี้ยงคนที่เดินทางมานั้น จึงเอาแกะตัวเมียของคนจนนั้นเตรียมเป็นอาหารให้แก่ชายที่มาเยี่ยม ดาวิดกลิ้วคนนั้นมากและรับสั่งแก่นาธานว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด คนที่ทำเช่นนั้นสมควรตาย และจะต้องคืนลูกแกะตัวเมียให้สี่เท่าเพราะเขาได้ทำสิ่งนี้และเพราะว่าเขาไม่มีความเมตตา นาธานจึงทูลดาวิดว่า ฝ่าพระบาทนั่นแหละคือชายคนนั้นพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า เราได้เจิมตั้งเจ้าไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลและเราช่วยกู้เจ้าออกจากมือของซาอูล และเราได้มอบเชื้อวงศ์เจ้านายของเจ้าให้เจ้า และได้มอบเหล่ามเหสีของเจ้านายของเจ้าไว้ในอกของเจ้าและมอบวงวานของอิสราเอลและยูดาห์ให้แก่เจ้าถ้าเท่านี้ยังน้อยไปเราจะเพิ่มให้มากมายกว่านี้ทำไมเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระยาเวห์ทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์เจ้าประหารอุริยาคนฮิตไทด้วยดาบเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของเจ้าและฆ่าเขาเสียด้วยดาบของคนอัมโมน เพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไปเพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเรา เอาภรรยาของอุริยาคนฮิตไทมาเป็นภรรยาของเจ้าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า จากครอบครัวของเจ้าเองและต่อหน้าเจ้าเราจะเอาเหล่าภรรยาของเจ้าไปให้แก่เพื่อนของเจ้าผู้นั้นจะนอนร่วมกับเหล่าภรรยาของเจ้าอย่างเปิดเผยเพราะเจ้าทำการนั้นอย่างลับๆแต่เราจะทำการนั้นต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้นอย่างเปิดเผยดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานว่าเราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้วและนาธานทูลดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงให้อภัยฝ่าพระบาทแล้วฝ่าพระบาทจะไม่สิ้นพระชน อย่างไรก็ตามเพราะฝ่าพระบาทได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์จริงๆด้วยการกระทำครั้งนี้ ราชโอรสที่ประสูติมานั้นจะสิ้นพระชนแน่นอน และนาธานก็กลับไปยังบ้านของเขา แล้วพระยาเวห์ทรงทำให้ราชโอรสนั้นซึ่งภรรยาของอุริยาประสูติให้แก่ดาวิดประชวรหนัก เอเมนนะครับพี่น้องในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพระเจ้าได้ใช้ผู้เผยพระวจนะนาธานนะครับไปตักเตือนดาวิด ผ่านคำอุปมาเรื่องของคนมั่งมีนะครับที่เขาได้แย่งลูกแกะเพียงตัวเดียวของคนยากจนไป นะครับ ในเวลานั้นเนี่ย ดาวิดก็รู้สึกโกรธนะครับแล้วก็ตัดสินว่า คนคนนั้นที่เอาลูกแกะเพียงตัวเดียวของคนจนไปเนี่ยต้องถูกลงโทษ นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนาธานก็ได้บอกกับดาวิดว่าคนนั้นแหละก็คือท่านเอง คนนั้นแหละก็คือดาวิดเมื่อดาวิดได้ทราบอย่างนี้แล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่าดาวิดก็ได้สำนึกผิดนะครับเขาก็รู้สึกผิดกับพระเจ้า ในสิ่งที่เขาได้ทำไปก็คือการที่เขาได้ ล่วงประเวณีกับบัตเชบาและก็ได้วางแผนฆ่าอุริยาใช่ไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าก็ทรงให้อภัยชีวิตของเขาแต่ว่า ในอีกทางหนึ่งผลของความบาปที่เขาได้ทำลงไป ก็ยังต้องรับผลอยู่นั่นก็คือลูกที่เกิดมากับนางบัตเชบานั้น ก็จะต้องตายตามที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้นะครับ เอเมนนะครับเมื่อได้ใคร่ครวญในพระวจนะตอนนี้นะครับสิ่งที่ได้เห็นจากพระคัมภีร์นะครับ ในตอนนี้เนี่ยอย่างแรกก็คือว่าเห็นว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ปล่อยให้ความบาปผ่านไป นะครับแม้ว่าดาวิดเองเขาจะสามารถที่จะปกปิดความบาปของเขา นะครับจากมนุษย์ได้ แต่ว่าพระเจ้าใส่ใจและพระเจ้าไม่ละเลยในเรื่องของความบาปโดยเฉพาะดาวิดเองที่เป็นผู้นำใช่ไหมครับพระเจ้าก็ส่งคนมาตักเตือนเขา ส่งคนมานำให้เขากลับใจดังนั้นนะครับเมื่อมีใครมาตักเตือนเรานะครับ อยากให้เราเองได้ใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านั้นนะครับวันนี้ถ้าหากคนมาตักเตือนเราจะจริง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากให้เราหยิบบางอย่างผ่านคำตักเตือนนั้นและใคร่ครวญและเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ได้ใคร่ครวญนะครับก็คือว่าเราเห็นว่า นาธานเนี่ยเขาได้ใช้อุปมาเพื่อที่จะเปิดตาของดาวิดให้เห็นบาปของตนเองใช่ไหมครับการตักเตือนบางครั้งเราอาจจะตักเตือนแบบตรงไปตรงมาแต่บางครั้งการตักเตือนที่มาจากพระเจ้าจำเป็นจะต้องเป็นการตักเตือนที่มาพร้อมกับสติปัญญา นะครับ เราเห็นว่านาธานเข้ามาตักเตือนดาวิดด้วยสติปัญญานะครับด้วยคำอุปมาที่ทำให้เขาได้คิดที่ทำให้ดาวิดได้ใคร่ครวญและทำให้ดาวิดเองได้สรุปสิ่งที่เขาได้ยินด้วยตัวของเขาเองจนเขารู้ว่านั่นแหละคือตัวเขานะครับอันนี้คืออย่างที่สองคือว่าเมื่อเราจะไปตักเตือนใครนะครับอยากให้เราได้ อธิษฐานกับพระเจ้าอยากให้เรามีสติปัญญาในการที่จะ พูดคุยหรือในการตักเตือนผู้คนนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือเราเห็นว่าดาวิดตอบสนองด้วยการยอมรับและไม่แก้ตัวนะครับก่อนหน้านี้ดาวิดอาจจะปกปิดความผิดบาปของตนแต่เมื่อถึงในเวลาที่ผู้เผยพระวจนะนาธาน มาเตือนเขาและก็บอกว่าชายคนนั้นแหละคือเขาสิ่งที่ดาวิดตอบสนองก็คือดาวิด ยอมต่อพระเจ้า นะครับ ดาวิดบอกกับนาธานว่าเราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้วนะครับเขายอมรับในสิ่งที่เขาทำผิดนะครับดังนั้นเมื่อ เราได้รับคำตักเตือน และเรารู้ว่าเราเป็นคนผิดเราเองจะต้องยอมรับด้วยไม่มีข้อแก้ตัวนะครับเพื่อที่จะให้พระเจ้าเข้ามาชำระเราเพราะเราเห็นว่าเมื่อดาวิดบอกว่าเราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้วนะครับสิ่งที่เกิดต่อมาก็คือว่านาธานก็ได้ทูลดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงให้อภัยฝ่าพระบาทแล้วนะครับเมื่อเรายอมรับเมื่อเรากลับใจใหม่ พระเจ้าจะทรงให้อภัยแก่เราเอเมนไหมครับ และอย่างที่สี่นะครับสุดท้ายเมื่อได้ใคร่ครวญนะครับก็คือว่า แม้ว่าพระเจ้าจะให้อภัยความบาปแก่ดาวิดแล้ว แต่ผลของการกระทำยังตามมาอยู่แม้ว่าความผิดเกิดขึ้นเขาได้รับการยกโทษแล้วแต่ผลยังต้องตามมาการยกโทษกับผลที่ตามมาเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมก็อยากจะมา ปรับใช้ในชีวิตนะครับประมาณ สามสี่ อย่างนะครับอย่างแรกก็คือว่าเราต้องตระหนักไว้เสมอว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่เห็นทุกอย่างดังนั้นอยากจะปรับใช้ในชีวิตคือเราจะไม่มีสิ่งใดมาปกปิด กับพระเจ้านะครับรักษาชีวิตอย่างดีนะครับอย่างที่สองก็คือคือการที่จะไม่มีใจแข็งกระด้างหรือไม่ปฏิเสธ ในความผิดของตนนะครับอยากจะมีใจที่อ่อนสุภาพอยากจะมีใจที่ถ่อมลงเพื่อที่จะรับคำตักเตือนนะครับเหมือนที่ดาวิดได้รับคำตักเตือนจากผู้เผยพระวจนะนาธานนะครับอย่างที่สามนะครับที่จะไปปรับใช้ก็คือ อยากจะเป็นคนหนึ่งที่สารภาพบาปต่อพระเจ้าอย่างจริงใจ และจริงจังและขอการอภัยจากพระเจ้านะครับวันนี้ไม่ว่าจะทำสิ่งใดผิดจะคิดผิดจะพูดสิ่งที่ไม่ดีนะครับจะแสดงออกในสิ่งที่ไม่ดีอยากกลับมาสารภาพกับพระเจ้าอย่างจริงใจว่าลูกได้ทำผิดในสิ่งเหล่านี้อยากจะขอการอภัยจากพระเจ้านะครับในเวลานี้ให้เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าช่วยเราด้วยกันนะครับเอเมน ข้าแต่พระเจ้า เราขอขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเรา และพระองค์ไม่ปล่อยให้เรานั้นหลงไปกับความบาป ขอบคุณพระวจนะตอนนี้ที่พระองค์ได้ส่งผู้เผย ขอบคุณพระวจนะตอนนี้ที่พระองค์ได้ทรงส่งผู้เผยพระวจนะนาธาน มาตักเตือนดาวิด และขอพระองค์ทรงโปรด ให้เราเองนั้น ที่จะ รับคำตักเตือนที่มาจากผู้นำ จากพี่น้องรอบข้าง ด้วยหัวใจที่ถ่อมลง พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดประทานหัวใจของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานจิตใจที่พร้อมที่จะรับคำตักเตือน ไม่แข็งกระด้างและมากไปกว่านั้นขอทรงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นได้สำรวจจิตใจภายใน และ นำให้เกิดการกลับใจอย่างจริงจังพระเจ้าขอพระองค์อย่าให้ความบาปนั้นทำให้ข้าพระองค์ตาบอด หรือทำให้ข้าพระองค์นั้นไม่เห็นพระเจ้า แต่ขอให้พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงโปรดเปิดใจ ข้าพระองค์เมื่อข้าพระองค์ทำผิด และทรงโปรดนำให้ข้าพระองค์นั้นได้มีชีวิตที่สัตย์ซื่อและเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเราขออธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ